สวัสดีเจ้า เจ้าวันแรกของสมศรีเนาะ <laughs> หิวข้าวตีห้า ตื่นตีสาม นอนก็นอนหลับ จำเป็นอาบน้ำลุกขึ้นมา นี่ซื้อแหนมมาห่อละสิบบาทเจ้า ซื้อที่กรุงเทพลาดกระบังเนาะ สิบบาทได้นักอยู่นะสิบบาทอะ จิ้มแล้วลำอยู่เจ้า อร่อยค่ะ <laughs> สิบบาทนะนะ สมศรีจะทอดใส่ไข่เนาะ ทอดใส่ไข่ เอาแหนมใส่ไข่ หิวข้าวไม่รู้จะกินอย่างแต่ยังไม่มีผัก ยังไม่ได้ไปซื้อผักเนาะ เพราะว่ามาถึงมืดเมื่อคืนนี้ ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วแต่สูตรสูตรไทยสูตรมันเนาะ อันนี้สูตรสมศรี <laughs> จะซื้อมาเยอะก็กลัวมันก็กลัวมันเสียเนาะ ก็เลยซื้อมาแค่สี่ห้าห่อ แหนมกับแหนมเนื้อ เสร็จแล้วสมศรีก็จะใส่พริกสดลงไป สูตรใครสูตรมันมันสมศรีบอกเลยเนาะ หิวข้าวใส่อย่างนี้ชูรสรสดี แค่นี้เจ้า เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อน กระทะร้อนแล้วก็ใส่ไข่กับใส่ไข่ลงไปเลยเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เอาแบบง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละ ไปกินข้าวด้วยกันเจ้า
มากินข้าว ฝนตก ลมมันต่างหากข้างนอกอะ ขาตั้งอันนี้ก็จะสูงๆหน่อยเพราะว่าสมศรีหาขาตั้งปะ ข้าวหมดสมศรีอยากทำกับข้าวเอง <laughs> ไปบ้านพี่สาวทำกับข้าวเหอะ มาอยู่นี่ต้องทำเองนะคะ ข้าวไข่เจียวแหนม <laughs> อุ้มถูกแล้วสมศรีหิวข้าวตีห้าอยู่นะ ฝนตกสักหน่อย กินข้าวด้วยกัน พริกไม่เผ็ด น้ำพริกก็มีเปลือกเปลือกนะ แต่อยากกินอันนี้ก่อน มีน้ำพริกเยอะแยะนะคะ น้ำพริก เอฟ ซี ส่งมาให้น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกสปะ หิว เจ้าเจ้า ยังไม่ได้ไปซื้อพงซื้อผักแต่ เดี๋ยวจะไปรับอีหมูนะคะเดี๋ยวสิต้องไปรับอีหมู ขับรถไปอีกทั้งฝนทั้งลมด้วย คุณสามียังไม่ตื่น เรามาดูแหนมเนื้อกันเนาะ ห่อละสิบบาทเลยนะ ไม่หนักอยู่นะ โอ้ยลม ลมแรงลมแรง อันนี้เนื้อนะคะ สิบบาท ดูว่าเนื้อมันจะได้เยอะไหม ใบตอง หมูได้เยอะกว่าเนื้อ สิบบาท เปรี้ยวแล้วอร่อย เนื้อซื้อมาห่อเดียวเพราะสมศรีไม่ค่อยกินเนาะลองดู เอาพริก ใจมือละเจ้า ข้าวจ้ำหลำ มันเมื่อไหนกินแต่ นานๆกินครั้งนะคะ ส้มเนื้อ ได้อยู่ได้อยู่ ไปละเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์สมศรีเจมเนอร์ขอบคุณเจ้า ไปหาอีหมูเจ้า